โห ตัวนี้เด็ดจริง Honma Beres ศูนย์เก้า ตัวล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ โดยเฉพาะก้าน สาม ดาวตัวนี้ บอกเลยว่าพรีเมียมสุดๆ ใครที่เคยใช้ Honma จะรู้ดีว่า feeling มันนุ่มมาก ตีแล้วรู้สึกดีสุดๆ ตัวนี้เขาออกแบบมาเพื่อเราๆที่ไม่ได้มีspeed โหดเหมือนโปร คือตีง่ายมาก หน้าไม้มันเด้งดีเป็นพิเศษ เหมือนมีสปริงซ่อนอยู่ข้างในทำให้ลูกลอยง่าย ได้ระยะ carry ไกลขึ้นแบบไม่ต้องเค้นเยอะเลย ที่สำคัญคือมันชดเชยความผิดพลาดได้ดีมากครับ ใครที่ตีแล้วชอบออกขวาหรือ slice ตัวนี้ช่วยได้เยอะเลย ด้วยเทคโนโลยีที่เขาใส่มา มันจะช่วยให้หัวไม้ปิดกลับมา square ได้ง่ายขึ้น ลูกจะตรงขึ้นแบบเห็นได้ชัด สรุปง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเป็นนักกอล์ฟที่สวิงไม่เร็วมาก อยากได้ไดรเวอร์ที่ตีสบายๆ ไม่ต้องออกแรงเยอะ แต่ได้ระยะไกล ลูกตรง และ feeling นุ่มมือสุดพรีเมียม Honma Beres ศูนย์เก้า ตัวนี้คือคำตอบเลยครับ ลองแล้วจะติดใจ
สนใจก้านโมพรีเมียม ไม้กอล์ฟมือสองสภาพดีจากญี่ปุ่น ไปที่ golfshaft dot online จากนั้นคลิกที่ขีด สาม ขีด และคลิกที่ price list มีสินค้าให้เลือกหลายร้อยรายการ